สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มารีวิว อาวุธสุดโหดโอ้ย อย่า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 มันคืออาวุธสุดโหดนะครับ
อะไรนี่
คือบอกว่าใช้แล้วดีมาก แล้วก็กระสุนของมันก็คือนี่ เอ่อไม้ที่เหนียวเหนียวนะครับ เราจะไปดูส สติด ไปดูคุณภาพมันว่ามันจะเจาะลึกแค่ไหน เห็นยัง
เห็นแล้ว
เอาให้ชัดนะ โอ้ย ไม้หัก โอ้โห อะไรเงี้ย เห็นยัง
อืม
โอ้
อืม
โห มา มา